ทุกคนคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในวัดมเหยงคณ์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูโบราณสถานแบบเต็มๆนะ ก็เจดีย์ช้างล้อมค่ะทุกคนเห็นไหม มันสวยมากอะ สวยนะคะ คือถ่ายไกลก็ยิ่งเห็นช้างเนี่ยเรียงรายกันตามลำดับ บอกก่อนนะคะว่ามันไม่ครบนะ ทั้งหมดมี 80 ปัจจุบันเหลือไม่ครบละ เรื่องราวต่างๆเราพูดคุยไปหมดแล้วนะคะ คือวันนี้เราจะเน้นมาดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ความสวยงามของโบราณสถาน คือกี้ไม่ได้เข้ามาวัดนี้ก็พักใหญ่ๆแล้วเหมือนกัน นี่ตัวอุโบสถ นะคะ อุโบสถหลังเนี้ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาบอกว่า มันอาจจะเป็นวิหารมาก่อน แล้วก็มีการมาทำเป็นอุโบสถในชั้นหลังอะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคน จริงๆประวัติต่างๆนานาเนี่ยมันต้องมีการอัปเดตกันอยู่ตลอดนะคะ ตอนมาใหม่ๆแรกๆกี้ก็อ่านจากหน้าวัดอะนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็ไปอ่านตามหนังสือบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย คือยิ่งอ่านก็จะยิ่งพบข้อมูลต่างๆนะคะ ที่มันแอบซ่อนอยู่ในหนังสือหนังหาต่างๆนานามากมาย อย่างที่บอกค่ะทุกคนศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยอ่านหนังสือเยอะได้เปรียบนะคะ บางอย่างที่มันไม่มีในเอกสารหลักเนี่ยบางทีเราไปเจอในเอกสารรองเยอะแยะไปนะคะ ประมาณนี้นี่เห็นไหมทุกคนเห็นตัวเจดีย์อันนี้ปะ คือมเหยงคณ์เนี่ยเป็นวัดเก่านะคะ แล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยโซนนี้มันก็คือน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของจุดที่มันเป็นอาณาจักรเก่าแก่ก่อนที่จะมี Ayutthaya ของเราด้วยซ้ำนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าสร้างตั้งแต่สมัยช่วง เจ้าสามพระยาแล้วแถวๆโซนนั้นนะคะประมาณเนี้ยนะ แต่อย่างที่บอกไปว่ามันน่าจะเป็นวัดเก่ามาก่อนหน้านี้ แล้วความสำคัญก็คือว่าวัดเนี้ยเป็นวัดหลวงนะคะ เป็นวัดหลวงที่อยู่ด้านนอกเกาะเมืองของเรา ดูจากทางเดินฉนวนที่เราเดินเข้ามาทางด้านหน้านะคะ จะไม่มีในวัดปกติ นอกจากวัดที่กษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินมาบ่อยๆ คล้ายๆเหมือนเสด็จพระราชดำเนินมาทำพิธีต่างๆ หรือว่ามาสวดมนต์มาทำพิธีทางศาสนาอะไรแนวๆนี้ค่ะทุกคนที่บริเวณนี้แหละ แล้วก็ข้างในอุโบสถเนี่ยก็ประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือกี้ยังไม่เดินขึ้นไปเพราะว่าเนื่องจากเมื่อกี้มีคนเข้าไปสักการะพุทธรูปกันด้านใน นะคะ วัดนี้คนกรุงเทพมาบ่อยค่ะทุกคน <laughs> จริง เวลาเขามีแบบเลี้ยงลงทานอะไรต่างๆนานา ก็จะเห็นมีคนกรุงเทพก็มากันเยอะนะคะ ทะเบียนกรุงเทพทั้งนั้นแหละค่ะที่มากันเนี่ยนะคะ ประมาณนี้ อ่ะโอเคค่ะ